วันนี้เอา 5 วิธีของมหาตมะคานธีที่ถ่ายทอดโดยนโปเลียนฮิลผู้ที่สัมภาษณ์คนสำเร็จระดับโลกมาเป็น 500 กว่าคนจนมาเขียนหนังสือได้มากมาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะบอกและถ่ายทอดในวันนี้ทุกอย่างคือ fact คือข้อเท็จจริง สิ่งต่างๆ จากคนที่ทำแล้วเป็นตำนานเอามาให้พวกคุณ ข้อแรกของนิดหน่อยนิดหน่อยมีสูตรสรุปง่ายๆจำได้ไหมที่ในสอนเรื่องฟิสิกส์ควอนตัมเราพูดกันเรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึก เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกว่ามันคืออะไร สิ่งที่หน่อยจะบอกคุณนะคุณอ่ะอาจจะบอกว่าเฮ้ยนิดหน่อยอ่ะโชคดีมีหลายคนมากที่พูดคำนี้ว่านิดหน่อยโชคดีนิดหน่อยเลือกถูกทางในเวลาที่ใช่ สมมติพอเรียนจบก็ทำงานประจำแค่ครั้งเดียวแล้วก็เปลี่ยนมาทำธุรกิจเลย แล้วธุรกิจนั้นมันดันใช่นิดหน่อยโชคดี แล้วนิดหน่อยจะถามว่าคุณคิดว่านิดหน่อยคิดในใจว่าไงใช่นิดหน่อยโชคดี แต่คุณรู้ไหมว่าย้อนกลับไป แต่ก่อนนิดหน่อยเป็นคนที่โชคไม่ดีเลย ตอนเด็กอะซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยถูกจับฉลากไม่เคยได้รางวัล ไม่เคยมีอะไรที่มันฟลุกๆแบบโชคดีเลย ไม่เคย จนกระทั่งวันหนึ่งได้อ่านหนังสือเรื่อง The Secret แล้วเราก็พาเราเข้ามาสู่วงการพัฒนาตัวเอง ซึ่ง The Secret เป็นแค่น้ำจิ้ม แล้วพอเราได้เข้าสู่วงการนี้เราเลยรู้ว่า เฮ้ย ไอศักยภาพที่เราทำมาทั้งชีวิตอ่ะ 20 ปีอะที่เราทำมาทั้งชีวิตเนี่ย เราใช้แค่ศักยภาพแค่ 1% ของการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เองนะนิดหน่อยตั้งใจเรียนมาก เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมาก เพราะคิดว่าพ่อแม่เราเป็นคนค้าขายธรรมดา พ่อแม่เราจบประถม จบมัธยม ยายจบแค่ป.4 เรารู้สึกว่าเฮ้ยทางเดียวที่จะทำให้พ่อแม่เราภูมิใจ ให้คนรอบข้างไม่มาดูถูกพ่อแม่เราได้ คือเราต้องเรียนดี เราต้องเรียนเก่ง นิดหน่อยก็เลย พยายามเรียนแบบสุดความสามารถเท่าที่ตัวเองจะทำได้ ถามว่าชอบเรียนไหมไม่ชอบ บอกตรงๆไม่ชอบชอบเล่นเกม ไม่ชอบเรียน แต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้ใครมาดูถูกพ่อแม่เรา ก็เลยทำได้เท่าที่ทำนิดหน่อยกำลังจะมาสอนคุณให้ใช้ศักยภาพในตัวคุณ และไม่ใช่แค่ 1%นิดหน่อยเชื่อว่าคุณใช้ชีวิตมาถึงทุกวันนี้ได้ คุณสู้ตายกับทุกอย่างจนมาถึงทุกวันนี้ได้ คุณเก่งมากแล้วไอ้1%นั้นน่ะคุณเก่งสุดๆแล้ว แต่คุณยังไม่ได้ใช้อีก 99%ที่มันอยู่ข้างในแล้วลึกที่สุดของคุณ อันนั้นแหละที่คุณยังไม่ได้เอามาใช้ คนที่จะรวยได้เนี่ยต้องเก่งดีใช่ไหมนิดหน่อยมีแล้วตอนที่หน่อยทำแม็กเนี่ยถึงทำแม็กมาได้ทำสอนใช้คอมพิวเตอร์ได้ประมาณ 8 หลักอะนิดหน่อยว่านิดหน่อยใช้แค่เก่งกับดี คือเป็นคนเก่งและเป็นคนดี แต่ไอหลังจากนั้นอะมันต้องเก่งดีแล้วเฮงเก่งดีแล้วเฮงไอที่หน่อยจะสอนวันนี้คือเฮงนิดหน่อยบอกก่อนนะว่าถ้าคุณจะแบบสายมูอะไรแล้วแต่คุณเลยนิดหน่อยไม่ลบหลู่ไม่อะไรทั้งนั้นแล้วแต่คุณเพราะคนเราเนี่ยเวลาเขาจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่ใช่อยู่ดีๆเขาไปเชื่อนะมันไม่ make sense นะแต่การที่เขาไปเชื่อเพราะเขาเคยได้ผลลัพธ์จากอะไรบางอย่างที่เขาเชื่อคุณว่าใช่ปะคนที่ชอบมูหรืออะไรก็แล้วแต่เขาได้ผลลัพธ์อะไรสักอย่างจากการที่เขาเชื่อเขาเลยเชื่อสิ่งนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตนิดหน่อยในวันนี้ทุกอย่างที่หน่อยสร้างตัวมาในวันนี้มันคือผลลัพธ์จากที่นิดหน่อยเชื่อไอสิ่งที่กำลังจะสอนคุณในวันนี้เช่นกันเฮงคืออะไรเฮงในที่นี้คือถูกที่ถูกเวลาทำไมนิดหน่อยเรียนจบเลยแล้วมาจับธุรกิจนี้แล้วใช่เลยอ่ะอันนั้นเรียกเฮงวันนี้ที่เราจะเรียนกันนิดหน่อยบอกเลยว่าคือสิ่งที่คานธีบอกเราเนี่ยมันจะมีอยู่เรื่องนึงที่ต้องพูดให้ฟังก่อนตัวเราที่เป็นเราทุกวันนี้เนี่ยที่นิดหน่อยบอกคุณว่า 1% มันคืออะไรรู้ป่ะมันคือจิตสำนึกจิตสำนึกคืออะไรก็ปกติผิดชอบชั่วดีหรือจิตสำนึกในเนี้ยไม่ใช่จิตใต้สำนึกนะอันนี้คือผลลัพธ์ที่เราทำที่เราบอกว่า 1% มันมาจาก6อย่างด้วยกันมีอะไรบ้างจิตสำนึกก่อนเอาความธรรมดาไอ้ 1% ที่หน่อยพูดถึงอ่ะคืออันนี้แล้วก็มีประกอบไปด้วย 1 ความตั้งใจก็เหมือนเราอะความตั้งใจเราอยากทำอะไรเราอยากเรียนได้เข้าที่โรงเรียนดีๆนี่คือความตั้งใจเป็นองค์ประกอบ 2 เหตุผลคุณต้องเป็นคนมีเหตุผลไม่ใช่ทำอะไรไม่มีเหตุผลก็ไม่ make sense 3 อารมณ์อันนี้ใหญ่มากคุณนึกง่ายๆเวลาคุณไปในสถานที่ต่างๆแล้วคุณไปเจอเจ้าหน้าที่ที่แบบอารมณ์ไม่ดีคุณอยากจะไฟกับเขาเหมือนกันถูกไหม <laughs> ขนาดเราอารมณ์ดีอยู่แล้วอยู่ๆมาอารมณ์ไม่ดีใส่เราเราก็ไม่โอเคแล้วคนแบบนี้ไม่น่าเคารพใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นตัวกำหนดเหมือนกันว่าจิตสำนึกคุณจะเป็นยังไงก็คือเรื่องทั่วไปเรื่อง make sense อันนี้คือแค่ 1% ด้วยนะบางคนอาจจะพออารมณ์ไม่ดีเป็นคนไม่มีเหตุผลเป็นคนไร้ความตั้งใจคุณก็จะเป็นคนที่ใช้ศักยภาพตัวเองแค่ 0.0001% ถ้าไอข้อเหล่านี้ของคุณแย่ข้อที่ 4 จินตนาการเหมือนที่หน่อยบอกคุณว่าเฮ้ยวันนี้นะตอนที่นี่หน่อยอยู่พัทยานี่หน่อยก็คิดได้แค่ว่าถ้าจะไม่ทำให้พ่อแม่โดนดูถูกก็คือเราต้องเรียนสูงๆนั่นคือจินตนาการเท่าที่เราจะจินตนาการเราต้องเหมือนมีความหวังมีความฝันแล้วมันก็เป็นจริงเพราะฉะนั้นจินตนาการตรงนี้สำคัญมากข้อที่ 5 จริยธรรมเอาง่ายๆแค่นี้ก่อนจริงๆนะถ้าเป็นจิตสำนึกส่วนใหญ่ของคนส่วนใหญ่อะจะอยู่แค่ตรงนี้พวกเหตุผลอารมณ์จริยธรรมอันนี้คือบางคนใช้ได้เต็มที่ก็จะดีมันก็จะสามารถพาทุกอย่างไปสู่จิตใต้สำนึกได้พอเก็ตป่ะไอ้พวกนี้เป็นแค่องค์ประกอบแต่มันมีองค์ประกอบที่ดีกว่านั้นก็คือนี่หน่อยถึงบอกว่าแต่จริงๆอ่ะไอ้ 99% ที่เหลือมันอยู่ตรงนี้จิตใต้สำนึกแล้วจริงๆจิตใต้สำนึกอ่ะมันเป็นแค่สะพานเท่านั้นหมายความว่าจิตใต้สำนึกคือพลังในตัวคุณเอาง่ายๆมันเป็นแค่สะพานไอ้ที่นี่หน่อยบอกคุณว่าเฮงอ่ะมันคือตรงนี้สะพานอันเนี้ยมันนำเราไปสู่จักรวาลแล้วแต่คุณจะเรียกมหาปัญญาหรืออนันตปัญญาแล้วแต่คุณจะเรียกฝรั่งก็จะเรียกต่างกันมากเลยแล้วแต่หนังสือคำว่าจักรวาลของนิดหน่อยนี่ไม่ใช่จักรวาลแบบนึกนึกลอยลอยไม่ใช่นะจักรวาลของนิดหน่อยคือกาแล็กซี่อ่ะกาแล็กซี่จริงๆอ่ะกาแล็กซี่ที่เป็นมีฟิสิกส์ควอนตัมอยู่ในนั้นอ่ะนั่นคือคำว่าจักรวาลของนิดหน่อยเพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะเรียกมันว่าอะไรก็แล้วแต่นิดหน่อยไม่สนใจโอเคไหมเพราะฉะนั้นไอ้จิตใต้สำนึกอ่ะมันไม่ใช่ความรู้ความสามารถคุณนะมันเป็นแค่สะพานอ่ะที่เชื่อมคุณไปถึงไอ้สิ่งที่มันมีอยู่แล้วไม่ว่าคุณจะเอาวิทยาศาสตร์อะไรก็แล้วแต่มันมีอยู่แล้วฟิสิกส์ในทางวิทยาศาสตร์คือธรรมชาติที่มีอยู่แล้วแล้วหาทางอธิบายมันให้ได้แค่นั้นเองแต่ไอ้ตรงจิตใต้สำนึกเนี่ยยังไม่มีใครอธิบายได้ฟิสิกส์ควอนตัมคิดว่าถ้าเราศึกษาไปเยอะๆในอนาคตเราอาจจะหาคำตอบมันได้แล้วนี่นายบอกเลยนะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาจจะอีกสัก50ปีหรือ100ปีที่เราหาคำตอบของอันนี้ได้โลกจะเปลี่ยนไปเป็นแบบ Tomorrowland เลยแล้วอันนี้ไม่พูดเยอะอยากรู้ไปศึกษาต่อเองเริ่มด้วยพื้นฐานฟิสิกส์ก่อนโอเคไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะบอกต่อไปก็คือแล้วทำยังไงอ่ะให้เราสามารถที่จะทำไอ้สะพานอันเนี้ยให้มันเชื่อมได้เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะทำเอาง่ายๆนะยกตัวอย่างยกภาพให้เห็นมากกว่านี้นิดนึงก็คือไอ้จักรวาลหรือกาแล็กซี่เนี่ยเหมือนห้องสมุดไอ้จิตใต้สำนึกเนี่ยเป็นแค่เหมือนทางที่จะพาเราไปเพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะสอนกันต่อไปนี้คือทำยังไงให้ตัวเราอ่ะมันไปในทางที่จิตใต้สำนึกพาเราไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมา train ให้ถนนของเราเนี่ยมันพาเราไปถึงห้องสมุดที่เราต้องการและไอ้ตรงนี้แหละที่นายบอกว่าเฮงอ่ะมันคือตรงนี้คุณแค่ใช้แค่เสี้ยวของมันนะโอ้ยชีวิตคุณก็เหลือเชื่อแล้วอะแล้วมีอะไรอีกทางที่จะไปจิตใต้สำนึกมีอีกทางนึงก็คือในเรื่องของความทรงจำอีกทางนึงก็คือในเรื่องของvibration เพราะว่าความทรงจำของเราเนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรมันสามารถที่จะเรียกอะไรสามารถทำให้เราเศร้าก็ได้ถ้าคนนึกถึงเรื่องเศร้ามันสามารถทำให้เราสุขก็ได้ถ้าคุณนึกถึงเรื่องสุขนี่คือวันนี้ที่เราจะเทรนกันไม่หมดหรอกมันเยอะมากหนังสือเป็น 10-20 เล่มเพราะฉะนั้นวันนี้เอาแก่นมาให้บางคนถึงบอกว่าเฮ้ยมันคืออะไรแล้วทำไมบางคนบอกบางคนชอบอ๋อเล่าเรื่องนี้ให้ฟังบางคนบอกว่าอ้าวแล้วการเสกเนี่ยมันไม่ใช่แค่สั่งจิตอย่างเดียวหรอนี่เนยบอกเลยเป็นแค่องค์ประกอบเดียวเรื่องเล่าเรื่องนี้ดีมากเรื่องเล่าก่อนที่เราจะนำไปสู่หลักของมหาตมะคานธีสำหรับนิดหน่อยการที่จะทำให้จิตใต้สำนึกพาเราไปในทางที่ใช่มันไม่ใช่แค่การแค่คิดอย่างเดียวไม่ใช่บางคนบอกอ้าวแค่นึกถึงแล้วเสกเลยไม่ได้หรอเล่าตัวอย่างนี้ให้ฟังเป็นตัวอย่างของนโปเลียนฮิลเขาบอกว่ามีนักบวชคนหนึ่งกำลังจะจมน้ำลอยว่ายน้ำอยู่แล้วนักบวชคนนั้นก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรฉันเชื่อในพระเจ้าฉันจะรอให้พระเจ้าเนี่ยมาช่วยฉันสักพักหนึ่งมีเรือแล่นเข้ามาหานักบวชคนนั้นเพื่อที่จะช่วยใช่ไหมล่ะนักบวชคนนั้นบอกว่าไม่เป็นไรเราเชื่อในพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าเนี่ยจะต้องมาช่วยเราก็ลอยอยู่งั้นสักแป๊บหนึ่งมีเรือเข้ามาอีกนักบวชก็บอกไม่เป็นไรเราเชื่อในพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าจะต้องช่วยเราคันที่3มาแล่นเข้ามาใกล้แบบแค่จับมือขึ้นก็ได้แล้วแล้วก็อยากจะช่วยมากเลยนักบวชบอกไม่เป็นไรเราเชื่อในพระเจ้าเดี๋ยวพระเจ้าจะช่วยเราแป๊บเดียวจมน้ำตาย <laughs> แล้วไงต่อรู้ป่ะตอนที่ตายนี่เป็นเรื่องเล่านะตอนที่ตายนักบวชก็เลยงงมากว่าเอ้าสุดท้ายกูตายได้ไงวะขึ้นไปถามพระเจ้าเลยขอสายตรงกับพระเจ้าเลยบอกว่าอ่ะทำไมอ่ะในเมื่อมีความศรัทธาที่เต็มร้อยแล้วทำไมเราถึงไม่ได้ความช่วยเหลือจากพระเจ้าพระเจ้าบอกอ้าวนึกว่าอยากมาที่นี่ก็ส่งเรือไปตั้ง3ลำแล้วอ่ะทำไมไม่ขึ้นอ่ะเข้าใจป่ะแค่คุณคิดอย่างเดียวหรือแค่คุณจินตนาการแค่ไหนมันต้องประกอบไปด้วยอย่างอื่นที่จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการมันไม่ใช่แค่ความเชื่ออย่างเดียวเก็ตไหมเนี่ยสิ่งที่เนยกำลังจะบอกคุณคืออะไรมันไม่ใช่แค่ไม่ลงมือทำมันไม่มีความตั้งใจด้วยมันต้องมีความตั้งใจมีเหตุผลที่ว่าโอเคเราต้องขึ้นไปก่อนมันประกอบด้วยหลายอย่างมากถ้าลงมือทำแต่ความตั้งใจไปไม่สุดความตั้งใจนั้นมันไม่คงที่แน่นอนขึ้นไปแล้วอาจจะเอ้ยหรือลงดีวะหรือไม่ใช่ทางที่พระเจ้าบอกเอ้ยลงดีนะต้องรอสิ่งที่พระเจ้าบอกใหม่เห็นปะมันมีหลายองค์ประกอบมากและอารมณ์ขึ้นไปอารมณ์อาจจะเฮ้ยไม่ work อีกหรือว่าเอ๊ะสงสัยอีกมันประกอบไปด้วยหลายอย่างมากเพราะฉะนั้นวันนี้เอามา5หลักที่มหาตมะคานธีใช้เพราะฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่หน่อยบอกคุณว่าอะไรรู้ปะทำไมต้องเก่งดีและเฮงเพราะถ้าคุณไม่เก่งไม่เก่งในที่นี้ของนิดหน่อยไม่ใช่โอ้โหคุณต้องเป็น genius อะไรขนาดนั้นไม่ใช่เก่งในการลงมือเก่งในการที่จะไปข้างหน้าตลอดเวลา ดีในที่นี้คืออะไรดีในด้านจริยธรรมคุณจะไม่ทำอะไรที่เป็นเทาๆอ่ะคุณจะไม่ทำอะไรที่มันไม่ work ถ้าคุณผิดคุณก็จะยอมรับแล้วแก้ไขจะไม่ดื้อด้านกับอะไรที่มันไม่ดีนี่ไงเก่งและดีแต่เฮงก็คือต้องรู้ด้วยว่าจังหวะไหนคือเรือกำลังมาหากูเข้าใจไหมถึงว่าตอนนั้นกูจะเสียหน้าหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเป็นนักบวชไม่ใช่แล้วเห็นไหมมันมีอะไรหลายแบบเพราะฉะนั้นข้อแรกจากมหาตมะคานธีคือข้อที่1ของเขาก็คือเขาต้องมีเป้าหมายที่โคตรจะชัวร์เลยอะหมายความว่าไงคนส่วนใหญ่มีเป้าหมายเยอะมากอย่าง planner ของนิดหน่อยเนี่ยหนังสือนิดหน่อยเนี่ยสมมติอันนี้คือ planner รายปีคุณจะตั้งใจแค่วันปีใหม่คุณจะตั้งใจแค่เดือนมกราลองไปเปิด planner เก่าๆของคุณดิเดือนมิถุนาเดือนกรกฎายังจดอยู่ไหมเป้าหมายยังเหมือนเดิมป่ะแค่เนี้ยต่อให้มีเรือเข้ามารับคุณเยอะแค่ไหนอะคุณก็ไม่ไปต่อคุณว่ายน้ำอยู่ไม่รู้ว่ายอยู่ไหนคุณว่ายอยู่รออะไรไม่รู้ไม่ใช่แค่มีเป้าหมายเฉยๆนะสำหรับต้อง powerful ต้องยึดหลักถึงแม้ว่าทำไมถึงบอกว่าเก่งแล้วดีเพราะบางทีความดีเนี่ยแม่งเหนื่อยมากเหนื่อยที่จะยืนหยัดมากในสังคมนี้ <laughs> เข้าใจปะแต่ให้มันมีอะไรมาสกัดเราเราก็จะไม่เปลี่ยนเราก็จะมั่นคงอยู่ในสิ่งที่เราคาดหวังเก็ตไหมข้อที่2อย่างถ้าเป็นคานธีเนี่ยเขาต้องการเลยที่จะช่วยคนอินเดียให้มีเสรีภาพข้อที่2คุณต้องมีนิสัยเอาแบบเบื้องต้นนะทำงานเกินเงินเดือนข้อนี้คนชอบค้านแล้วนี่หน่อยสอนบ่อยมากคนชอบค้านเพราะอะไรรู้ป่ะก็เข้าใจคุณนะเวลาคุณอยู่ในองค์กรที่มันไม่โอเคคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยแต่มันย้อนกลับไปที่ข้อที่1ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องยืนยันที่คุณจะเป็นคนเก่งและดีคุณว่าคานธีได้เงินเดือนไหมจากการช่วยเหลือประชาชนของเขาอะไม่ได้เขาไม่แคร์ด้วยซ้ำมันเลยยิ่งกว่าทำงานเกินเงินเดือนนิดหน่อยถึงบอกว่าความยิ่งใหญ่ในตัวคนมันไม่ใช่เราสร้างความยิ่งใหญ่แต่เพราะความคิดของคนนั้นต่างหากที่มันยิ่งใหญ่ตัวคนนั้นไม่ได้พยายามทำให้ตัวเองยิ่งใหญ่แต่ความคิดของคนนั้นยิ่งใหญ่มากข้อที่3ให้เราใช้ศรัทธาประยุกต์ศรัทธาประยุกต์นี่คืออะไรที่เราคุยกันเมื่อกี้แหละคือเราจะเอาเรื่องของจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกก็คือความเชื่อในแบบที่เรารู้ว่ามันมีสิ่งนี้อยู่ที่คอยช่วยเราอันนี้ที่เราจะเอามาใช้และทุกครั้งที่เราจะทำเป้าหมายของเราหรือทำนิสัยเกินเงินเดือนเราจะรู้ว่าเราจะไม่เหนื่อยเพราะอะไรเข้าใจไหมเหมือนอย่างวันนี้นิดหน่อยบอกคุณว่าเฮ้ยคุณทำไปเถอะวันหนึ่งผลลัพธ์มันจะแสดงออกในแบบที่มันบังเอิญเหมือนจักรวาลเปิดรับอย่างคานธีในตัวอย่างในเล่มจริงมันเยอะมากตัวอย่างในเล่มนี้ก็คือพอเขาทำตามกฎกติกาของอันเนี้ยนะทุกอย่างจำได้ไหมทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจมีเหตุผลมีอารมณ์ที่ work มีจินตนาการใช้จริยธรรมดึงความทรงจำทำทุกอย่างจนครบอ่ะเดี๋ยวทางเนี้ยคุณจะเห็นชัดเองแต่สิ่งที่ต้องมีแน่ๆคือคุณต้องมีศรัทธาที่มันไม่สั่นคลอนถ้า3ข้อนี้คุณผ่านนะนี่หน่อยเชื่อเลยว่าคุณจะเจออะไรดีๆเยอะมากในชีวิตแค่มันรอจังหวะเวลาที่ใช่นั่นคือคำว่าเฮงของนิดหน่อยเพราะฉะนั้นไอ้ที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้คุณกำลังแค่รอจังหวะเวลาให้ฝึกให้ตัวเองสมบูรณ์ฝึกให้ตัวเองเก่งขึ้นไปพร้อมกับในเวลาที่ใช่ข้อที่4อันนี้คือ Mastermind Mastermind คืออะไรคือการที่คุณมีกลุ่มคนที่คิดแบบเดียวกันอันนี้จะเป็นเรื่องของ vibration คิดแบบเดียวกันคืออะไรถามว่า เขาต้องเชื่อแบบเดียวคุณอะทำไมนิดหน่อยถึงชอบให้ลูกศิษย์มาช่วยงานเพราะมันคุยกันรู้เรื่องเราเรียนมาเหมือนกันเรามีเป้าหมายเหมือนกันเรามีความเชื่อเหมือนกันเราคุยกันรู้เรื่องเหมือนอย่างวันเนี้ยบางคนมีความเชื่ออีกแบบนึงแล้วเรามีความเชื่ออีกแบบนึงทุกอย่างขัดกันหมดเลยให้คุณพูดแทบตายเขาก็ไม่เชื่อเพราะเขาจะมีความทรงจำเก่าๆของเขาอย่างวันเนี้ยนิดหน่อยอาจจะบอกเลยว่าอาจจะมีคนกลุ่มนึงที่ไม่เชื่อเพราะใช่ก็ถูกต้องก็ถูกของเขานะชีวิตเขาก็เลยเป็นแบบนั้นไงชีวิตเขาจะมีผลลัพธ์ในแบบที่เขาเชื่อแค่นั้นเองเพราะนิดหน่อยต้องการให้คนที่คิดเหมือนกันมันไม่เหนื่อยอย่างบางทีเราไปนั่งเถียงกับใครสักคนนี่โคตรเหนื่อยเลยนะคุณว่าปะเพราะเถียงไปยังไงเขาก็ไม่เชื่อต่อให้เรามีข้อมูลมี paper แค่ไหนเขาก็ไม่อ่านเขาไม่ได้อยากเชื่อแบบคุณน่ะเขามีความเชื่อของเขาเขาไม่ได้อยากเชื่อแบบคุณแล้วเราจะไปนั่งเถียงกันทำไมแค่นั้นเองหากลุ่มของคุณดีกว่าแล้ว fight กัน <laughs> เข้าใจปะถ้าเป็นในทาง productive เป็นในทางการงานทั่วไปยิ่งคุณมีคนเก่งๆในบริษัทยิ่งเรามีคนเก่งๆในทีมเราจะมีทางแก้ปัญหาเยอะแยะมากมายเราจะมีทางรอดเยอะแยะมากมายแต่ถ้าเราเอาคนที่มีปัญหาเหมือนๆกันมารวมกันในทีมมันจะไม่มีทางออกเลยอะข้อที่5คุณต้องมีวินัยเฮ้ยมันแปลกนะนี่หน่อยชอบเพราะอะไรรู้ไหมอย่างนี้หน่อยเนี่ยแทบจะอ่านนโปเลียนฮิลทุกเล่มเขามีเป็น 10-20 เล่มเพราะนี่หน่อยชอบมันไม่ใช่แค่เราพูดกันเรื่องจิตใต้สำนึกอย่างเดียวอะมันไม่ใช่แต่เราพูดถึงเรื่องความเป็นจริงด้วยเพราะเขาไปสัมภาษณ์คนสำเร็จมาจริงๆไงสำเร็จระดับโลก500คนที่แบบอย่างเดลคาร์เนกี้นี่คือรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงเขาก็ไปสัมภาษณ์มาแล้วมันทำให้เรารู้ได้ว่าเฮ้ยทุกคนก็พูดเหมือนกันว่ามันมีเรื่องเหล่านี้มันมีเรื่องจิตใต้สำนึกนู่นนี่นั่นแต่เขาอาจจะไม่ได้ใช้คำนี้แต่มันต้องมีวินัยด้วยมีการกระทำด้วยมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้สิ่งที่เราต้องการอ่ะเป็นผลจริงๆอ่ะแล้วมันชอบทำให้นิดหน่อยนึกเรื่องไอ้คนนักบวชไปว่ายน้ำอ่ะทุกครั้งเลยว่าถ้าเรามีความเชื่ออย่างเดียวโดยที่เราไม่มีกลุ่มคนที่จะพาเราไปเราไม่มีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะยึดมั่นเราก็จะแตกแถวได้ตลอดเวลาวินัยนี่ง่ายมากนิดหน่อยยกตัวอย่างให้จริงๆถึงบอกว่าไอ้อันเนี้ยทุกอย่างมีข้อย่อยหมดอะเอาให้นิดนึงแล้วกันนะอย่างเช่นก่อนที่จะไปสู่วินัยเนี่ยถ้านิดหน่อยจะเสริมให้ตรงนี้ก็คืออย่างน้อยๆนะเราต้องเอาชนะความไม่เชื่อก่อนจริงๆอันนี้อยู่ในพวกศรัทธาเอาชนะความไม่เชื่อเอาชนะความกลัวเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องค่อยๆไปอย่างวันนี้ขอเอาแค่สมมติวันนี้เอาเท่าที่ทำได้เอาง่ายๆคุณลองเริ่มแค่2ข้อนี้5ไปข้อที่3เริ่มข้อที่3ข้อที่3ในศรัทธาประยุกต์จริงๆมันมีหลายอย่างมากจริงๆในหลักศาสนาจริงๆนั่นคือวิธีเชื่อมศรัทธามาเลยเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อนแต่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีสติและสติจะมีได้ไงบางคนก็เริ่มนั่งสมาธิใช่ไหมบางจริงคุณไม่ต้องเริ่มถ้าวันนี้คุณไม่เคยนั่งสมาธิเลยนะคุณไม่ต้องเป็นนั่งเป็นบ้าเป็นหลังนะเป็นครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงอันนั้นเนี่ยคุณก็เป็นเวลาแห่งความฟุ้งซ่านเลยให้เริ่มทีละเล็กเริ่มอัน1นาทีก่อนเริ่มจาก17วินิดหน่อยเริ่มจาก17วิเพราะว่าเป็นเด็กสมาธิสั้นนะแต่ก่อนเริ่มจาก17วินาทีแล้วค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มให้มันนิ่งได้จริงๆไม่งั้นถ้าคุณสมมติคุณไปนั่ง30นาทีมันก็เป็น30นาทีแห่งความฟุ้งซ่านเลยดึงกลับมาได้เพราะไม่มีสติดึงกลับมาไงดึงกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นค่อยเริ่มทีละนิดเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ทุกคนที่จะรับได้เหมือนกันถ้าเขาไม่เคยได้ผลลัพธ์จากสิ่งนี้เขาจะไม่เชื่อแต่เผอิญว่าผลลัพธ์ในชีวิตนิดหน่อยทุกวันนี้บอกแล้วมันไม่ใช่แค่เก่งดีถึงมีทุกวันนี้ได้มันต้องเก่งดีเฮงทุกอย่างมันในเวลาที่ใช่แล้วมีเรื่องมหัศจรรย์ในชีวิตนิดหน่อยอีกมากมายที่ทีมงานนิดหน่อยก็ยังแบบอ้าปากค้างทุกครั้งที่นิดหน่อยเล่าอะไรเขาฟังเราจะ มีคอร์สใหม่แล้วก็ให้ดูภาพก่อนให้ดูภาพก่อนแล้วก็เป็นคอร์สที่แบบเสกล้วนๆเก่งดีเฮงอ่ะบอกก่อนว่าเฉพาะคนที่อยากลงลึกเท่านั้นนี่ไหนรู้ว่าคอร์สแบบนี้ขายยากมากเพราะเสกล้วนๆก็เลยแบบอยากทำมาให้แบบว่าสำหรับคนที่ชอบจริงๆสำหรับนี่หน่อยเหมือนกำลังต้องการทำให้คุณมี mastermind เพราะมันจะเป็นกลุ่มที่เราจะอยู่กัน1ปีเต็มมีคลิปทุกอาทิตย์มีไลฟ์ทุกเดือนเป็นเหมือนคลับทางลัดจักรวาลทะยานสู่ความสำเร็จนี่หน่อยก็แบบอยากที่จะทำให้มันเป็นอยู่กันยาวๆนี่หน่อยจะมีทั้งคลิปสั้นๆจริงๆอย่างช่วงนี้เราจะเริ่มวันที่1นะ1สิงหาแต่อย่างช่วงนี้นี่หน่อยจะลงให้บ่อยหน่อยแบบอาทิตย์หนึ่ง3คลิปเลยแล้วพูดกันแต่ลึกกว่านี้ไอ้ที่นี่หน่อยมาพูด5อันนี้นี่หน่อยยังน้อยนะแค่นี้ก็รู้แล้วว่า <laughs> มันไม่ใช่ทุกคนที่จะชอบวันนี้นี่หน่อยมีคอร์สนี้มาให้จริงๆคอร์สนี้1ปี1ปีเต็มแต่เรามีโปรพิเศษสำหรับคนที่ดูไลฟ์จริงๆคอร์ส1ปีนะคุณคิดดูคอร์สปกติของนิดหน่อยก็อยู่ที่ 9,900 นะ13ความลับ12สัปดาห์ใครอยากจะไปเริ่มมันนั้นก็ได้ 9,900 แต่อัดไปแล้วแต่อันนี้ก็มีทุก week นะ1 week แล้วก็1ไลฟ์ต่อเดือนตลอด1ปีเต็มคุณฟังแบบนี้ทุกวันเหมือนทุกอาทิตย์คุณเปิดมาวันจันทร์ก่อนไปทำงานฟังอะไรที่มันแบบประเทืองปัญญา <laughs> แล้วก็เป็นทางที่คุณชอบอันนี้ปกตินะนิดหน่อยจะขายอยู่ที่ 9,900 ยังไม่ได้เปิดตัวแต่เปิดตัวที่ 9,900 1ปีก็ตกเดือนละประมาณ900เอ้ย825 บาทแต่เฉพาะไลฟ์นี้วันนี้เนี่ยหน่อยให้พิเศษ 7,900 1ปีเต็มจ่ายบัตรได้ก็น่าจะประมาณเกือบ60 คลิปเป็นเหมือนคลับทางลัดจักรวาลของเราเพราะฉะนั้นอันนี้ถ้าใครต้องการเราจะเริ่มสิงหา1สิงหานิดหน่อยให้ผ่อนได้ให้ผ่อนแล้วลงเรียนได้เลยเริ่มที่ 1,900 แต่ผ่อน3เดือนนะผ่อน3เดือนเนี่ยจะเหลือทั้งหมด 6,900 เท่ากับวันนี้ 1,900 คุณก็จะเหลืออีก 4,000 ใช่ไหมเอ้ยเหลืออีก 5,000 เดือนต่อไปก็ 2,500 2,500 แล้วเรียนก่อนทำไมนิดหน่อยแบบไม่ซีเรียสเลย 1,900 แล้วคุณได้เรียนเลยแล้วเดือนต่อไปคุณค่อยจ่าย 2,500 อีกเดือนนึงคุณค่อยจ่ายอีก 2,500 เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง mindset อะคอร์สนี้นี่หน่อยโคตรใจเลย 1,900 คุณได้เรียนเลยแล้วสมมติคุณจ่ายเดือนสิงหาใช่ไหมอีก 2,500 คุณค่อยไปจ่ายเดือนอะไรกันยา อีก 2,500 ค่อยไปจ่ายตุลาจบโอเคไหม ถ้าใครสนใจก็ทักไปได้ที่นี่ LINE แอดครูนิดหน่อย NIZZNOI.